ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก่อนนี้เราอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับตอนนี้เราอยู่กับ ไอ ดี ปั้น ไอ ดี เก่าให้เทพนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมาพูดคุยเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยครับเล่นไปเรื่อย ก็พอดีว่าตอนนี้ผมเริ่มเห็นทีมเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอนนี้ทีมผมก็ครบได้ P ร้อยไปทีมหนึ่งแล้วครับไหนเอ่ยอันนี้ไงแต่ว่ามูลนี่มูลนี่ผมเก็บครบเรียบร้อยแล้วผมเสียขนนกไปประมาณ พันกว่าพันแปดพันหกพันแปดนี่แหละผมจำไม่ได้ ผมเสียไปประมาณนี้ผมเสียไปขนาดนี้จริงๆเว้ย แบบเสียเยอะมากผมงงมากเลยว่า ทำไมมันกว่าจะได้มันขนาดนั้นเลยวะ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีไอ้นี่ครับมีคนพิมพ์มา ว่าทีมผมสามารถเล่นไอ้นี่ได้อยู่นะไอ้ทีมเนี่ยคอมโบเนี่ยขัดขวางการผลิตแร่ธาตุเนี่ย เพราะว่าผมไปดูมาแล้วก็มีตัวที่ผมใช้อยู่ตัวนี้ก็มีตัวนี้จระเข้บาว แล้วก็ไอ้ตัวนี้ บาวอีกตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไอ้ตัวนี้สี่ตัว ส่วนตัวในทีมในนี้ผมก็ไปดูมาหมดแล้วแล้วครับนี่ มันก็มีบางตัวที่เป็นแบบความสามารถเดียวกับนี้แต่ว่าตัวมันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจนะถ้าอนาคตได้ตัวดีๆแบบ แบบ แบบขัดขวางการผลิตแร่ธาตุศัตรูมาอีกเนี่ยผมอาจจะเอามาใช้หรืออาจจะทำเป็นทางคอมโบแนวนี้ไปเลยครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ไอทีม พี ร้อยก็เล่นด่านสี่ร้อยสามสิบสามถึงเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยแหละเนี่ยสี่ร้อยสามสิบสาม จนถึงด่านเนี่ยด่านบนสุดเนี่ยมีคนแนะนำให้ผมมาเล่นนะ ด่านเนี่ย คือคนดูเนี่ยแหละผมก็ไม่ค่อยได้รู้อะไรเท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้ศึกษาถึงผมจะกลับมาเล่นแล้วเดี๋ยวผมก็ไปฟาร์มมาแต่ว่าก็เสียขนนกไปเยอะอยู่ แล้วก็ช่วงนี้มันก็ทีมมันพัฒนาขึ้นเยอะผมว่ามันยังพัฒนาที่ไกลมันยังมีไมกี้มีอาริสตัวนี้สองตัวพอที่จะทำปั้นขึ้นมาได้แล้วก็ตัวนี้อีกตัวครับดาวินชีที่ปั้นขึ้นมาได้ที่เหลือก็เหลือแค่เกียร์แล้วครับผมว่าถ้าหาเกียร์ดีๆมาได้ผมว่าทีมนี้ยังไปต่อได้อีกนะ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมดูตั๋วก่อนผมมีตั๋วอยู่เท่าไหร่สามสิบเก้าใบ เกลี้ยงเหมือนกันครับผมว่าจะเก็บตั๋วผมก็ไม่ได้เก็บผมสุ่มจนได้ไมกี้นี่มาจนได้โอเค มันก็ไม่มีอะไรทำมากอะผมว่า เดี๋ยวอีกวันเดียวพรุ่งนี้มันก็อัปเดตแล้วครับสิบปีครึ่ง พี พี เดี๋ยวเราไปตีพีกันดีกว่าก็ขนนก ขนนกไม่มีผมตีไปแล้ว อ่า อ๋อโอเคเสียสักห้าเพชรแล้วกันครับยอมเสียสักติดหนึ่งแล้วกัน พอดีเมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วนะแต่ว่า ผมคลิปมันเสียครับผมก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่แบบตอนนี้ครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะชนะ เดี๋ยวๆผ่านไปก่อนดูนี่ผมก็จะชนะได้อีกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ผ่านไปก่อน โอเคแต่เมื่อกี้ผมเล่นตอนที่ผมอัดคลิปแต่ที่คลิปเสียไปผมนะทุกรอบเลยนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจแล้ว ว่าตอนนี้จะชนะทีมไหนได้มั่งหรือเปล่านะครับเนี่ยโอ้แต่ละคนตายแล้ว แม็กหลายตัวเหลือเกินตัวบินผมก็สู้เขาไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ ผมคิดอยู่ว่าผมอาจจะทำบินนะเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำไมกี้ก่อนไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนดูดีนี่ผมจะต้านเขาอยู่หรือเปล่านะ ถ้าต้านไม่อยู่ก็ทำใจแล้วกันนะครับ ลองดูก่อนลองดูก่อนเปิดหัวมาทีมแรกที่เราตีเราอาจจะชิบหายวายป่วงเลยก็ได้นะครับจังหวะนี้ โอเคครับปล่อยพวกนี้ไปแล้วก็ปล่อยตัวบินไปครับขาดไม่ได้ครับตัวบิน เราจะภาวนาให้ตัวบินไปตีป้อมทันนะครับ ก็เขาจะผมจะให้มันเออผมจะให้ผมจะให้เขายัด ยัดป้อมฝั่งผมไม่แบบอยู่กระจุยกระจายครับผมก็เน้นเรียกตัวถึกๆไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคอือหือขอใช้โล่เลย ใช้ด้วยใช้ให้หมดครับ เออผมกะว่าจะเล่นแผนยัดอยู่หน้าบ้านตัวเองนี่หว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันจะเสียเปรียบเอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ทำใจ รอตัวบินตีป้อมไปนะครับโอเค เรียกตัวบินตัวแล้ววันนี้ผมกันอยู่ไหมเนี่ย กันอยู่ไหมกันอยู่ไหม ขอให้กันอยู่ขอให้กันอยู่โอ้โหผมโดนคอมโบพวกนี้ ตีป้อมตีป้อมโอ้ไม่ทัน โอ้ผมโดน ผมโดนใน เพิ่มแร่ธาตุศัตรูอ่ะ โอ้โหแย่เลยผม อืมอันนี้ นี่ตัวกันบินเขานะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวกันบินเขายิงเราตายหรือเปล่านะครับขอผ่านไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้ ลองเสี่ยงดวงอันนี้อีกสักอันไหม มันหาทีมทีมตียากแล้วอ่ะ มันขึ้นมาทองสองแล้วมันจะขึ้นทองหนึ่งมันก็จะยากขึ้นไปหน่อยอ่ะ อันนี้ก็ตัวแม็กทั้งนั้นน่ะ อืมหายากทั้งนั้นเลยครับอันนี้นี่หนักใจแล้วเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะสู้ได้อันนี้เขาก็มีตัวบินนะครับ อืม อ่าลองอันนี้ ทีมนี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็น เดี๋ยวเรามาลองเสี่ยงดวงเดี๋ยวแล้วกันนะครับ ผมจะรีบปล่อยตัวบินไปเลยแล้วกันนะครับปุ๊บปุ๊บเอาเปลี่ยนทีมไม่ได้สลับทีมโอเคโอ้ตัวบินของนู้นมาแล้วเร็วเกิน เร็วจ้าดเร็วจ้าด ดูว่าผมว่าตัวบินผมสู้เขาไม่ได้ว่าตัวบินของนู้นมาเร็วจังนะเอ้า เออสู้ไปเพื่อน สู้ไปปล่อยปล่อยสองสามตัวคงไม่พอต้องปล่อยหลายๆตัวแล้วตัวบิน อุ้ยเหลือแปดสิบแล้ว ฝั่งนู้นเหลือเท่าไหร่ผมดูไม่ออก ฝั่งนู้นเหลือเท่าไหร่ผมดูไม่ออก ไอ้ฝั่งนู้นมันมาเสริมเร็วกว่าเราอะ อืม เดี๋ยวเหลือป้อมเหลือสักสิบเปอร์เซ็นต์นะผมจะรีบ รีบกดกดโล่นะครับ ทันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมขอน้ำแข็งก่อนแล้วกันอะ โอ้ย พัดกลับพัดกลับ เอ้าผมจะพัดเขาทำไมเนี่ย เอ้ยกดนั่นแข็งไปเดี๋ยวตัวบินเรา โอเคทีมเราไปไปมามาทีมข้างล่างสู้ได้เฉยนะเนี่ย อ้าวแตกแล้วป้อมโอเคเรียบร้อยนึกว่าจะแพ้ ผมพูดแบบไม่เป็นคำพูดแล้วเมื่อกี้พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยแล้วกัน โอเคมีหวัง มีแววอยู่แต่ว่า แววขึ้นทองทองหนึ่ง เพื่อไปเอาหนึ่งร้อยเพชรหนึ่งร้อยหรือเปล่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยสิบไม่แน่ใจครับ โอเค แต่เดี๋ยวเราลองคัดทีมดูดูก่อนนะตัวนี้ตัวกันบินใช่ไหมโอเคใช่ ผมต้องหัดจำตัวกันบินไว้มั่งแล้ว ไม่งั้นตายครับถ้าเราจะเล่นสายสายบินเนี่ย อันนี้ก็ตัวกันบินมูลเนี่ย ทีมนี้ ทีมนี้ตัวบินเขาโหดกว่าเราอีกครับเราอย่าหวังไปสู้เลยจังหวะนี้อันนี้ก็ ไม่มีตัวกันบินนะแต่ว่า ผมจะต้านเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ยแหละ เดี๋ยวลองดูลองดู ว่าจะต้านอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าต้านไม่อยู่ก็ทำใจเท่านั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรมากถ้าต้านไม่อยู่ก็เท่านั้นแหละ โอเคมันโอ้โหมาถึงบ้านแล้วแหละ ช่างรวดเร็วพวกเจ้าช่างวิ่งมารวดเร็วเหลือเกิน โอเคไป ผลักไปจระเข้ ปล่อยไปปล่อยตัวบินอีกดาวินชีโคตรมหาศาสดาปล่อยไป ปล่อยไปเอ้ยโอ้มันมาถึงนี่แล้ว มาถึงนี่แล้ว มันมาถึงนี่แล้วใช้ใช้โอ้โห ฝั่งนู้นแม่นเหมือนจับวางแม่นเหมือนจับวางอะไรครับนี่ เอ้า แพ้เลยโดนอะไรอ่ะอย่าบอกว่าตัวตายหมดเมื่อกี้ เฮ้ย สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวตัวบินเรายังไม่โหดขนาดนั้น โอเคที่แบบตีป้อมไม่กี่ทีแตกอันนี้ก็ น่าจะสู้ไม่ไหวอีกตามเคยดูทรงแล้ว เดี๋ยวดูเกียร์เขาก่อนนะ อาจจะมีสิทธิ์สู้ไหวอาจจะแพ้รัวๆมันก็ขอไปแล้วกันนะครับคลิปนี้ ผม แบบหาทีมตีดีๆไม่ได้จริงครับทีมขนาดนี้ผมว่าขึ้นมาทองสองก็น่าดีใจอยู่แล้วผมว่าทองสองทองหนึ่งก็ขึ้นทองหนึ่งก็อาจจะลำบากหน่อยอาทิตย์นี้มันต้องดูเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะครับ โอ้ย ฝั่งนู้นนี่ก็น่า ใช้มาจริงเลยของแต่ละอย่างเนี่ย โอเคเราต้องปล่อยฝั่งทีมฝั่งนี้บ้างนะครับ ผมขอแช่หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะเกิดปรากฏการณ์เหมือนเมื่อกี้ครับไม่ได้ อืมขอพัดด้วยขอพัดด้วย ฝั่งนู้นอย่าเพิ่งพัดมานะอย่าเพิ่งพัดมานะฝั่งนู้น <laughs> โอเคขอยื้อไปอีกยื้ออีกยื้ออีกยื้ออีกโอ้ยพัดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับจังหวะนี้ไม่น่าใช้ที่พัดก่อนเลยครับผมชิงใช้ที่พัดไปก่อนแล้วไง น่าจะแพ้อีกตามเคยรอบนี้ เฮ้ยปล่อยตัวไปยังยังมีทางยังมีทางยังมีทาง เร็วเร็วเอ้ยขอใช้โล่ไว้ก่อนขอใช้โล่ไว้ก่อน โล่อย่าเพิ่งหายเอ้ยปล่อยตัวนะหน้าที่ เฮ้ยโอ้ยเรียบร้อย ลุ้นที่ผายเลย ลุ้นที่ผายเลยผม นึกว่าจะแพ้แล้วผมไม่ได้ดูทีมฝั่งนู้นเลยว่าเป็นไงมั่งว่าตีป้อมผมแตกหรือยังแต่ผมชนะมาได้เรียบร้อย อ่า พูดตามตรงผมเล่นขึ้นมาถึงนี่ไม่ได้นะเว้ยไอดีเนี่ยถ้ามันไม่มีตัวบิน ถึงจะเป็นตัวบิน ตัวบินแบบธาตุธรรมดาธาตุไฟอะไรพวกนี้ธรรมดาไม่ใช่ธาตุมืดแสงอะไรพวกนี้มันก็เวลร้อยสี่สิบก็เล่นได้อยู่นะ ถ้าเรายื้อได้นานนะนะ โอเค ก็เป็นว่าคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็คลิปหน้าผมอาจจะมาทำตัวพรุ่งนี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เราดูสถานการณ์ก่อนช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็เป็นว่าคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผมครับ